ไปครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมก็จะมา reaction คอมเมนต์กัน reaction คือการดูคอมเมนต์นี้ครั้งแรกนะครับแล้วก็ มาพูดถึงกันนะครับว่า คอมเมนต์นี้มันเป็นยังไงบ้างโอเคครับถามว่า ก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดูแล้วกันนี่คอมเมนต์นี้เลยนะฮะ ไม่คิดว่าแม่เมื่อทำ intro เถอะกากก็กากเร็วๆไอ้กากไอ้ควายเป็ดควายไอ้ช่องเหี้ยกากที่ผายเด็กกูจะช่วยไล่ให้เร็วๆให้โอเคนะครับ นี่ก็คือคำที่เขาได้ เม้นให้ผมนะครับผมก็ขอขอบคุณนะฮะที่ทำการชื่นชมผมนะในเรื่อง intro นะเพราะว่า ผมเป็นแนวทำ intro อยู่แล้วนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ที่คุณจะมาดูช่องผมแล้วก็ บอกมาดู intro แล้วก็แบบเอ้ intro ไม่กากว่าสัตว์กด dislike แม่งเลยนะฮะเออ ผมรู้ว่าคุณต้องอยากจะทำแบบนั้นใช่ไหมล่ะผมรู้ครับทุกคนนะฮะ เออ ก็ นะครับ ผม เขาให้ผมเลิกทำ intro นะแต่ก็ไม่นะผมว่า intro เนี่ย ก็ผมทำมาตั้งแต่เจอ channel เอ็กซ์ครับแล้วนะครับผมก็ไม่คิดที่จะเลิกทำแล้วนะเพราะว่า ผมทำมาสี่ร้อยกว่าอันแล้วนะครับ ไม่ถึงหรอก ประมาณร้อยกว่าๆนะครับผมไม่อาจจะถึงสี่ร้อยนะครับผม จะเยอะอะไรขนาดนั้นอีกสัตว์นะครับผมก็ ทำต่อมาเรื่อยๆแหละ ซึ่งผมก็จะไม่หยุดนะ เออ ถ้าคุณจะด่ากูก็มาได้เว้ยคลิปนี้ไอ้สัตว์